สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าวการศึกษานะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะนำทีมผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่ติดตามนโยบาย แก้ไขปัญหาหนี้สินครู และการขับเคลื่อนเกณฑ์ PA ค่ะ นายสุทธิชัยจรุนเนตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยดรประวิตรเอราวัณเลขาธิการกคศและนายทิติประสานสอนผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ติดตามผลการผลักดันการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และติดตามการขับเคลื่อนเกณฑ์ PA ที่โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสองเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่เน้นประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งทั้งสองเรื่องค่ะเป็นนโยบายที่สำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ ที่นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นเรื่องของการสร้างขวัญกำลังใจและความก้าวหน้าในวิชาชีพ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นอกเหนือจากนโยบายที่สำคัญของกระทรวงศึกษาธิการได้แก่นโยบายตามน้องกลับมาเรียน นโยบายโรงเรียนคุณภาพ และนโยบายเรียนฟรีมีที่อยู่ ซึ่งล้วนมีความสำคัญที่จะต้องเชื่อมโยงกันทั้งระบบกับหน่วยงานการศึกษา สถานศึกษา ผู้บริหารและครู แต่ทั้งนี้ทุกฝ่ายต้องให้ความร่วมมือกันโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู รัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญมาโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เนื่องจากส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของครูและคุณภาพในการจัดการเรียนการสอนค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะก็จะต้องให้ความร่วมมือกับทุกฝ่าย และเชื่อว่าถ้าเราร่วมมือกันก็จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้อย่างแน่นอนค่ะ